เขาก็จับทำไมเฮี้ยงไปโรงพักกับ
อืม
อันคนตีกันนั่นสี่หาคนน่ะ
เออ
ไปน้ำกัน
ครับผม
สวัสดีจ้าพ่อแลสวัสดีจ้าหมาแห้งสวัสดีจ้าพ่อไหว
อ่า อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีแม่เฮียงครับพี่น้องครับ
นะครับเนาะอืมอ่ะมาเมื่อนี้ได้ยินข่าวว่าแม่เฮียง โทรด่วนมาฝันดีแล้วว่าสันว่า
อ่า
อ่า
ฝันดีอยู่
อืมฝันดีแบบใดอ่า
ต่องวด
ฟังแม่เฮียงที่เว้าสู่ฟังทึกงวดฟังหันกะว่า
อืม
เสียงเลขหกศูนย์สามกับฝันว่าตำรวจจับ
อืม
งานตำรวจจับ
บาดนี้เอาตัวไหนไปเสี่ยงอีกคือฝันตำรวจจับอีกวันนี้
ขึ้นฝันดี ฝันดีเมื่อคืนนี้
เออ
โอ
ฝันว่าไป้กินเลี้ยงฝันก็เสียงเลข
เออ
ว่า
ตัวนี้เนาะ
เสียงเลขตัวไหน
อ่า
เสียงเลขอันนั้นตอนแรกเสียง
อืม
อันนั้นหกศูนย์สามก็ฝันว่าตำรวจจับ
เออ
ครับผม
บัดนี้ก็เมื่อคืนนี่มาเสียงอีกตัวนี้ได้บัดนี้
เสียงตัวไหนบัดนี้
อืม
เสียงตัวไปขึ้นเฮือนแล่นดิแล่นนี้ตำรวจนั่น
อืม
โอ้
แล่นนี้ตำรวจเอาเด็กตัวนี้มาเสียงบัดนี้
เอ่อ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวฟังก่อนอันเดี๋ยวอันเสียงเสียงเสียงเลขไปขึ้นเฮือน เอา
อ่าอ่า
เออเสียงเลขเป๊ะ
เสียงเสียง
เสียงเลขไปขึ้นเฮือน
เอ๊ะ
เออ
เอา
เสียงตัวไหนไปขึ้นเฮือน
เสียงเลขที่ว่าไปอันเลขตัวตัวที่อันไปขึ้นเฮือนหลังนั่นนะ
เออ
อืมตำรวจนำ
บอแมนคือแม่เฮียงเอาบ้านเลขที่หลังที่ว่าตำรวจจับหันไปเสียง
เอามาเสียงเอามาเขียนเสียงคืนนี้ เออ
เออ ก็เว่ามันจัดเขียนเนี่ยเสียงโลกเลขไปขึ้นสู่เฮือน
อืม
เออ
เออ
อืม
มานี่ก็เอาเลขที่ว่าตำรวจแลนนี้ตำรวจน่ะ
ครับผม
ไปถึงเฮือนหลังนั่นนะ
อืม
ครับ
อืม
มันนี่ก็มาเขียนเสียงเมื่อคืนนี้
บ้านเลขที่
เออบัดเลขที่
อ่า
ก็เลยเอามาเขียนเชื่อง
เออบ้านเลขที่ของผู้ใดบ้านเลขที่หลังนั้น
อืม
เลขที่อันหลังของแม่ของพ่อนั่นล่ะ
เอ
อ่า
อ
ที่ว่าเพิ่นเฮ็ดมีงานน่ะเฮือนเพิ่นมีงานน่ะ
โอ้บ้านหลังเก่าคือว่าบ่เฮือน
ครับผม
อันหลังเก่าที่ว่า
พ่อเฮือนแม่เฮา
ครับ
อืม
แลนหนีตำรวจไปขึ้นน่ะเงินเพิ่นมีงานนั่นล่ะ
เออ เออ
ก็เลยเอามาเสียง
โอ้
สามศูนย์สาม
โอ
ครับผม
้
ก็เลยเอามาเขียนเชือง
เออ
อืม
เอามาเขียนเชืองแล้วอธิษฐานแล้ว
เออ
อืม
ก็เลยนอน
เออ
อืม
นอนแล้วก็บ่ได้ฝันดอกก็
อืมไม่
ก็รับตื่นๆนั่นล่ะ
อ่า
ครับผม
ช่วงกลางๆเดือนคืนน่ะ
อืมเออ
รับตื่นๆมื้อนี้ก็มามาเบิ่งกดเล่นกดคลิปเล่นข้าวหนึงก็เลยนอนเนาะ
อ่า เพิ่มยอดวิว
อืม เออ
ก็เลยนอนนอนแล้ว ก็ฝันประมาณตีสี่สิบห้าตีห้า
โอ
โอ
อืม
้ขอจี้แจ้งเลยบาทเนี่ย
เผลอหลับไป
อืม
เผลอหลับฝันว่าได้ไปไปกินเลี้ยงกัน
เออ
เออ
โอ้
เพราะว่างานจักอยู่มาในดอกมีงานก็เลยว่ามีหยังนี่เป็นคนจัดเลี้ยง
โอ
จัด้เลี้ยงเขานั่นจัดเลี้ยงที่ว่าพนักงานที่ว่าเป็นน้ำกันน่ะหลายหลายคนน่ะ
อืม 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 อืม
มันได้ไปแล้วจังไดจังกินกันเล็กน้อยมันตีกันมัน
เอา
อืม
กินเลี้ยงกันแล้วก็ตีกันเลย
มันตีกันตีกันมันนี่
อืม
มีเหี้ยงเขาไปหามัน
ครับผม
อืม
ไปหามก็ว่าเจ้าของนี่เป็นคนคนผ้าเลี้ยงผ้าจัดเลี้ยงผ้ากินน่ะนะ
อืม
อ่า
ก็เลยไปหามว่าบ่ต้องตีกันว่าว่า
เออ
อ่า
มีงานบ่ต้องตีกัน ก็เลยว่าอยากกินก็กินดีๆก็เลยว่าสิ
อืม เออ เออ
อยากกินก็กินดีๆบ่แม่นว่าสิมาตีกันแบบนี้
ครับ
อืม
ให้กินแล้วบ่แม่นสิมาตีกันแบบจั่งซี้ก็เลยว่าสิ
เออ เออ
มันก็เลยคันบ่แล้วคือว่าโทรหาตำรวจให้มามาเคลียร์กันก็เลยว่าสิ
อืม
เออ
โทรหาตำรวจมาเคลียร์มาเคลียร์แล้ว
อืม
เขาก็ว่าผู้ใดเป็นเจ้าของเขาว่าจั่งสิ
เออ
อ่า
เจ้าของจัดงาน
อืม
ต้นนี้เขาว่าจั่งสิ
เป็นผู้จัดงานเลี้ยงนี่ผู้ใดวะติ
มันผู้ใดว่าซั่นว่า
เออ
เลยเป็นเจ้าภาพไง
มันนี้มีแห้งก็เลยว่าอันหูนี่ลาก็เลยว่าสิ
อ
อืม
จัดเลี้ยงอันน้อง
ืม
อืม
พาน้องเพิ่นอยากกินก็เลยเลี้ยงเพิ่นก็เลยว่าสิ
เออ
อืม
จัดเลี้ยงแล้วบัดนี้ เขาก็จับทำไมเฮี้ยงไปโรงพักกับ
อืม
อันคนตีกันนั่นสี่หาคนน่ะ
เออ
ไปน้ำกันไปโรงพักคือกัน
ครับผม อืม
อืม
มีเฮี้ยงไปเสียเงินเสียหยังอยู่ในโรงพัก
โอ
ก็เลยว่าบ่แล้ว
้
เขาบ่แล้วเขาวางสิแม่เขาน่ะ
เออ เออ
อืม
ลูกเขาหัวแตกเขาแม่เขาบ่แล้ว
เออ
เขาก็จับเฮี้ยงเขาก็บ่เอาอีกแต่แม่เขาน่ะ
บ่ยอมบ่ยอม
เขามายอม
เออ
อืม
เอาข่อยเลี้ยงสิมาจับพี่หยังข่อยก็เป็นคนเลี้ยง
อืม เออ
ผู้เจ้าตีลูกผู้เจ้าตีกันสิมาให้ข่อยเสียจังไดก็เลยว่าสิ
อ่า
เออ
อื
แม่เขาบ่ยอมเขาสิเอาเงิน
ม
เออ
เงินอันก็เลยว่าเจ้าสิเอาหลายปานใดก็เลยว่าสิเรื่องเงินนะ
อืม
เออ
สิมาจับข่อยได้จังไดข่อยเป็นคนเลี้ยงลูกผู้
อ่า
เออ
เจ้าตีกันสิมานำข่อยได้จังได
อืม
อืม
แม่เขาก็บ่ยอมบ่ยอมแล้วก็แล้วบ่ยอมก็บ่ยอมตัวก็เลยข่อยสิยอมเข้าคุกก็เลยว่าสิเนาะ
โอ้
อืม
ก็เลยว่าบ่ยอมข่อยยอมเข้าคุกข่อยบ่มีผู้ใดข่อยอยู่ผู้เดียวก็เลยว่าสิ
เออ
ครับผม
ข่อยก็เลยเข้าคุก เข้าคุกแล้ว
เออ
ถุงเงินต้องมาใส่
โอ้
อ๋อ
ถุงเงิน ปูดำปูขาวปูกว้าง
เออ
มาหาเฮียงมันนี่
เออ
มามันนี่พ่อเอ้ย เป็นงูใหญ่คือสุดนั่นล่ะ
โอ้
โอ้
เป็นงูใหญ่ถือว่าเลื่อยอันเลื่อยเลื่อยให้ตำรวจอันหนี้จากโรงพักน่ะ
อืม เออ
ครับผม
มันในปูกว้างเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นอัน เป็นงูอันนั้นงูนางแห
เออ
ถุงเงินนั่นเป็นอัน เป็นหมา
เออ
อืม
มันนี่ปูดำมันเป็นอันงูใหญ่
อืม
เลื่อยไปหาเยี่ยงน้ำอันอยู่น้ำห้องพักนู่นนั่นโรงพัก
เออ เออ
ไปนั่งอยู่น้ำหันไปเลื่อยอยู่น้ำหัน
เออ เข้าไปในห้อง
พวกกันตำรวจ เขาไปน้ำหันอย่างเบิด
เออ
ไปอยู่น้ำกันเบิดทุกคนเลย
โอ้
มันนี่พวกที่ว่าเป็นตำรวจอยู่หันเอ้างูใหญ่กับหมากับหยังอยู่ในหันจะได้จะมาอยู่ในหันว่าสันว่า
เออ
อ่าคือร่วมตัวด้วยฮะครับ
อันนั้น
อืม
ไปปล่อยเราออกมาแล้วพวกสิกัดเราว่าสันว่า
เออ
อืม
เขาก็เลยไขอันไอ้หยังออกมางูน่ะก็ก็อยู่หัน
อืม อืม
มันนี่เฮียงก็เลยออกมาแล้วเพิ่นก็เลยว่า สิปรับปรับเท่าใดเฮียงเลยว่าปรับเท่าใด
อืม
เพิ่นก็เลยว่าปรับ300เพิ่นว่า
โอ้
ปรับ300เฮียงก็เลยจกเงิน300ให้
อืม
จกเงิน300ให้แล้วบัดนี้ก็เลยว่าข่อยก็อันนั้นเนาะก็เลยว่าสิแล้วแล้วเนาะก็เลยว่าสิก็สิได้กลับ ก็เลยว่าสิ
อืม
เพิ่นก็ได้บอกผู้ผู้ดำนั่นก็เลยว่า ผู้ดำเลยว่าจั่งซี้ลูกว่าซั่นว่าผู้ดำเป็นคนเว้าลูกว่าซั่นว่าแม่นหยังล่ะพ่อ
อืม
อืม
ลูกสิเข้าอีกบ่คุกเพิ่นว่า
เอา
อ่าห่วย
ให้เฮียงนี่เข้าคุกอีก
อืม
เออ
ล็อกไว้ได้ครับพี่
ให้เฮียงเข้าคุกได้จังไดพ่อก็เลยว่าสิเฮียงกลับเข้าไปอีก
อ่า
มันเฮียงก็หายนั่งไห้บัดนี้เฮียงว่าเฮียงเข้าคุกรอบสอง
อืม อืม
เฮียงก็นั่งไห้นั่งไห้แล้วถุงเงินว่าแม่ ผู้ดำไม่เข้าแม่ก็เข้าไปว่าซั่นว่าเฮียงก็สู้ให้ผู้ดำบัดนี้
อืม
เฮียงก็เลยบ่ต้องมาหาเฮียงอีกต่อไปเฮียงระวังสิบ่ต้องมาหาเฮียงอีกเฮียง
อืม
อืม
ก็สู้ให้ผู้ด
อืม
ครับ
ำก็ศูนย์แล้วศูนย์อีกศูนย์แล้วมันถุงเงินก็ว่าแม่เข้าไปซะตามปู่แล้วปู่เราก็ใจเย็นดอก
อืมอืม
เราใจอันฮ้อนอยู่แม่ก็เลยเขาตะคุกว่าซั่นว่า
อ๋อ เออ
ถุงเงินบอกเฮียงว่าแม่เขาตะคุกปู่ดำก็เลยเครียด
อืม
ก็เลยว่าอย่าแม่อย่าเข้าคุกเข้าคุกเข้าคุกไปซะว่าซั่นถุง
เออ
อื
เงินว่า
เออ
ม
เฮียงก็เลยเข้าคุกไป
อืม
มันนี่ก็หูเมื่อ เอ้าเฮียงว่า
อืม อืม
หูเมื่อขึ้นจังได๋จังได๋ตัวนี้มันสิตัวนี้บ่เฮียงได้ว่าจังซี้
โอ้ตัวไม่เฮี้ยงเสียงเนี่ย
อ่า
อืมมื้อนี้ตัวเลขแต่ว่าเสียแต่เงินให้เขา300
อ่า เสีย อ่า เงินค่าออกจากคุกสามร้อย
แม่นเสียเงินให้กันตำรวจนั่น300
อ่า
ก็บ่มีหยังก็เชื่องเลข303ไว้
สามศูนย์สามมาเลขที่
แม่น
อืม
ก็เสื่องตัวนี้
ครับผม
บัดนี้ก็เลยเจ้าของนั่นก็บ่ได้เลขบ่ได้เลขตัวหยังบ่ได้อิหยังบ่มันมีหยังเลข
อืม
ก็มันก็ได้แค่นี้ก็เลยหูเมื่อ
อืมก็ถือว่า
ก็เลขตัวนี้มันเข้าแล้วล่ะก็เลยว่าฝันจั่งซี้ฝันแบบสองคืนแหม
เนาะ อ่าแสดงว่าเพิ่นมาย้ำให้อีกเนาะแม่เนาะ
สงสัยมันสิย้ำตัวนี้ให้เพราะว่ามันมาสอ้งคืนนี่มันซ้อนกันแหม
โอ มันจะได้กลับมาก่อนปีหน้าพอดีนี่คันสิว่าจังซั่นฮะ
เพิ่นเพิ่นก็เลยว่าให้กลับเขาอันโรงพักเขาอันคุกอีกสองเทื่อ
อืม
ก็เลยเข้าผมเงินก็เลยว่า
โอ้
แม่เขาเขาไปซะให้ผู้ดำมัน
อืม
กำลังสูนว่าซั่นว่า
แสดงว่าสามศูนย์ศูนย์สามต้องกลับพร้อมแม่เนาะแม่เนาะแม่เนาะ
กลับพร้อมเพราะว่าเพิ่นให้กลับกลับเขาคือเก่าแหม
อ่า โอ้
เพิ่นให้กลับเขาคุกคือเก่าอะนะ
อ่า เดี๋ยวถ้าศูนย์สามก็บ่ได้จะเอาสามศูนย์ก็บ่ได้ ต้องกลับพร้อม
แม่นต้องกลับพร้อมเพิ่นว่ากลับเขาอีกเพิ่นว่า
อืม ครับผม
แต่สิเป็นจั่งใดบ่รู้คือกันว่ากลับเขาอีกว่าซั่นว่า
อืม
มันสิเป็นตัวใดล่ะบัดนี้ว่ากลับเขาอีก
อืม อืมอืม
สามศูนย์ศูนย์สามเท่านั้น
อืมจับสามประตูบ่เหรอ
เออแม่น
จังว่า
เออ
นี่เนาะ
เออ
สามประตูดิ
เอาบ้านเลขที่ดิ
เออ
สามศูนย์สามแม่นบ่แม่
แม่นสามศูนย์สามเลขที่หลังนั่น
นั่น
เออ
เพิ่นก็ให้กลับ
กลับ สามประตูแล้วขั้นแมนนี่
เพิ่นก็ให้กลับ
อ่า
อืมเออ
เพิ่นว่า
อืม
กลับแล้วกลับเขาไปอีกเพิ่นว่า
เออ
ออกมาแล้วออกไปเขาไปอีกเพิ่นว่า
โอ้
อ๋อโอ้เพิ่นบอกให้อันถุงเงินว่ามันปู่บอกให้กลับก็กลับเข้าไปรถบัดนี้
เออปูปูว่า
อืม
โอ
ให้กลับบ่กลับเขาไปหยังถงเงินวางสิ
้
อ่า
เออ เอากลับสามประตูครับ FC ครับผม
เฮียงก็เลยว่าเฮียงก็เลยนั่งไห้
อืม
บ่มีหยังหลายดอกมี
ว่าแตะคอนนี่เขาคุกแล้วเขาคุกอีกอะนะ
อืม
มีเลขสามสามร้อย
เออ
กลับหน้ากลับหลังนั่น
สามศูนย์สาม
อืม
แต่ว่าเสียค่าปรับสามร้อยกับสามศูนย์คือเก่า
เออ
อืม
อืมแล้วคันผู้ใดมักสามศูนย์ศูนย์เก่าเด้อครับเด้อนะบ่ลงให้
อืม อ่า
ปรับน่ะเพิ่นปรับปรับแค่สามร้อยเพิ่นว่าเอาสามร้อยเพิ่น
ลงให้แต่ตัวเพิ่นเสี่ยงนี่แหละครับพี่ครับผม เออ
อืม
ปูดำบ่ยอมให้เขาไปอีกกลับไปอีกเพิ่นว่ากลับเขาไปอีก
เออ ครับ
ถุงเงินก็ได้ว่า
เออ
อืม
แม่กลับเขาไปอีกปูดำไม่กลับเขาไปเพิ่นว่า
เออ
อืม
อืม
บ่ใช่ให้กลับจังไดก็บ่ฮู้คือกันตัวนี้
อืม
ต้องกลับว่าติเลขมันมีแค่นั้นเนาะ
โอ้ อืม
เออ
เลขก็กลับแล้วเดี๋ยวเรียบร้อยเด้
อืม
เออ
โอ
แต่ก็ฝันจังซี่ล่ะฝันต่องวดจังซี่ล่ะงวดน่ะมึงหั่น
้ อื ม
อ่ะพี่น้อง FC ทุกท่าน
งวดที่ว่าได้สามตัวก็จังซี่ล่ะสองคืนซ้อนกัน
อืมโอ้งวดนังกะไร้
โอ
อืม
ฝันลักษณะเดียวกันเลยที่แม่
แม่นว่าสิทุ่มตัวเดียวนี่แหล้วทุ่ม
โอ้
โอ้
นี่แหล้ว
อืม
จำได้จะทุ่มตัวเดียวเลยจี
มันบ่ได้เอาตัวใดแม่ตัวเดียวนี่แหละ
เออเสียเอาตัวเดียวเห็นแขนเล่นปะ
หมุนไปหมุนมา
อืม
หมุนไปหมุนมา
โอ
ตัวเดียวแล้วคันอยากได้เงิน
้
เออ
อ่าคือสิทุ่มเลยตัวนี้เลย
อ่ะ
อืม
พี่น้อง
เอาครับอยู่ซี่ครับวิเฮียงฝัน
ทุ่มตัวเดียวคนรอว่าแต่ละว่ะ
อืม
ตัวนี้แหละครับ
อืม
ฝันตัวเดียวไม่ต้องเอาหลายตัวไม่เฮียงว่า
อืมสิทุ่มเลย
ตัวนี้แหละ
อืมอืม
เจ้าเดียวคนโล
อืม
ก็ไปกันมาเอาพี่น้อง
อ่าสามสามศูนย์
ครับ อืม
ศูนย์สามสาม
อืม
แม่น
อ่า
เพราะว่า อันฝันที่แรกกับฝันตำรวจจับขึ้นไปอยู่บ้านเลขที่สามศูนย์สาม
ครับ
อืม
ตอนนั้นเอาเลขหกศูนย์สามไปเสี่ยง
ครับ
อืม
กับฝันขึ้นไปอยู่บ้านหกเอ้สามศูนย์สาม
ครับ
บ้านนี้เอาเลขสามศูนย์สามมาเสี่ยงมันคือตำรวจจับเขาคุกอืมเข้ามาแล้วปูดำออกมาอีกปูดำไล่เขาคุกอีกกลับไปกลับมาท่านว่า
อืม อืม อ
อืมมีเฮี้ยงกระสูนให้ปูดำคักเนาะครับเนาะอืมเห็นว่าอ่า
ืม อืม
มันใจไม่เฮี้ยงว่าสิเอาตัวนี้แหละคักๆว่าสันเอาตัวสามศูนย์สามนี่แล้วสันว่า เพราะ
สาม
อืม
ว่ากลับไปกลับมาดิเออกลับไปหกประตู
ศูนย์สามนี่แหละ
อืมเอาเฝ้าหาไว้เด้อพี่น้องเด้อ
เอา อืม เดี๋ยวตั้งผีกระไรไม่ค่อยชัด
นี่ยังสิเอาตัวเดียวนี่แหละ
เอ้อตั้งผลกระไรไม่ค่อยชัด อืม
เอาละ
อืมอ่า
อ่ะฝากไว้เป็นแนวทางครับ
ครับผมนะ
อืม
ตัวเดียวนี่แหละครับ FC ครับผมบ่ต้องไว้สองตัวก็มีศูนย์สามสามศูนย์สามสามกลับไปกลับมาเนาะครับเนาะอืม
อืม
มันนี้ผู้ขาวเพิ่นก็มาย้ำเพิ่นตัวเก่าอยู่
เออ เอาอันเออ
ผู้ขาวมาบอกแล้วขึ้นก็มา
ที่อันนี้ก็อันเป็นคลิป
อืม
ตัวนี้ของ
ของแม่เฮียงฝัน
ผู้กวางเออของแม่เฮียงฝัน
อ่ามี อ่ามีเฮียงฝันเอาเรียกไปเสี่ยงมีเฮียงได้ฝันเด้อครับเด้ออ่าเพราะว่า FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมกับฟังคลิปแม่เฮียงฝัน
อืม อืม
ฟังคลิปปูดำคลิปปูกว้างคลิปถุงเงิน
อืม
คนละคลิปนะครับเด้อจะเอาไปร่วมกันครับ FC ครับผมแต่ว่าเลขตัวเดียวกันเบิด <laughs> มานี่
อืม
มืองวดนี้มากกับตัวเดียวกันเบิดคือเก่าครับ FC ครับเอาโศกหมาลำด้วยเป็นเศรษฐีครับผม
อืม ครับผมเฮงๆปังๆครับผม